สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่องครูเอกโตโยต้าดีเยี่ยมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับครูเอกพาทุกท่านนะครับมาชมรถนะครับใหม่นะครับนั่นก็คือ New Camry นั่นเองนะครับซึ่งรถที่ครูเอกจะรีวิวในวันนี้นะครับนั่นก็คือตัว 2.5 HV Premium Luxury นั่นเองครับ สำหรับนะครับรถยนต์นะครับ Camry คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ 2,500 นะครับ cc นะครับมาพร้อมกับตัวระบบไฮบริดเลยนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของรถยนต์คันนี้นะครับอยู่ที่ 23.8 กิโลลิตรเท่านั้นเองนะครับผมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและยังประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะครับในส่วนของตัวระบบแบตเตอรี่นะครับเรารับประกันให้ถึง 10 ปีเลยนะครับและก็ระบบไฮบริดนะครับรับประกันให้ถึง 5 ปีเลยครับ Camry นะครับ 2.5 HV Premium Luxury ของเรานะครับยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระบบ Toyota Safety Sense ใหม่ที่ใส่เข้ามาใน All New Camry คันนี้นะครับมีระบบอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could have happened or what could have been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history.
เรามาดูในส่วนของตัวไฟ New Camry ของเรากันนะครับ ซึ่งตัวชุดไฟหน้าจะเป็นแบบ LED นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ ออกแบบอย่างประณีตโดดเด่นยิ่งกว่านะครับ ในทุกมุมมองเลยนะครับทำให้รถคันนี้นะครับดูหรูหรานะครับ แล้วก็ดูสปอร์ตนะครับผม ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะครับ กระจังด้านหน้านะครับก็จะออกแบบใหม่นะครับ มีรูปลักษณ์นะครับที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับตัวสีนะครับดำ Piano Black นะครับผมทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นสะดุดตามากเลยนะครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับที่ให้มาถึงตัว 2 จุดเลยนะครับเซ็นเซอร์มุมนะครับ2จุดนะครับแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับสมมุติว่าคุณลูกค้านะครับขับรถอยู่นะครับแล้วก็มีวัตถุหรือมีสิ่งของนะครับที่อยู่ตัวด้านหน้ารถนะครับรถยนต์ Camry คันนี้นะครับก็จะทำการนะครับหยุดรถให้นะครับอัตโนมัติเลยนะครับเพื่อนะครับเป็นระบบ safety นะครับใหม่ของทาง Toyota ของเรานั่นเองครับ มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะครับขอบ 18 นิ้วเลยนะครับผมลวดลายนะครับดูสปอร์ตและ VIP มาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถของ Camry Hybrid 2.5 Premium Luxury คันนี้กันนะครับว่าภายในนะครับจะมีออปชันนะครับหรือว่ามีอะไรที่พิเศษเพิ่มเติมจากรุ่นก่อนๆบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการแนะนำรถนะครับ New Camry 2.5 HV Premium Luxury นะครับผมซึ่งนะครับรุ่นที่ผมได้แนะนำก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับของ New Camry เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะทดลองขับนะครับผมก็เรียนเชิญได้ที่โชว์รูมโตโยต้าดีเยี่ยมของเราเลยนะครับผมหรือติดต่อผ่านครูเอกโตโยต้าดีเยี่ยมก็ได้นะครับเบอร์โทรนะครับอยู่ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับรวมไปถึงตัว Facebook Fanpage นะครับก็ติดต่อได้ผ่านทางช่องทางด้านนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ